ราคาข้าววันนี้ประจำวันที่ 10 ตุลาคม 2565 ขอบคุณข้อมูลจากกรมการค้าภายในค่ะ ราคาปรับลง 3 พื้นที่ปรับขึ้น 3 พื้นที่นะคะ ไปรับชมรับฟังกันเลย ข้าวเปลือกเหนียวหอมมะลิปี 6465 จังหวัดสุรินทร์ราคาปรับขึ้นมาอยู่ที่ 15,000 ถึง 15,800 บาท จังหวัดโคราช 15,500 ถึง 16,000 บาท จังหวัดอุบลราชธานี 13,000 ถึง 14,300 บาท จังหวัดศรีสะเกษ 14,000 ถึง 15,500 บาท ข้าวเปลือกเจ้านาปางปี 65 นครสวรรค์ราคาปรับลงมาอยู่ที่ 9,400 ถึง 9,600 บาทต่อตัน พิจิตรราคาปรับลงมาอยู่ที่ 9,200 ถึง 9,400 บาทต่อตัน พิษณุโลกราคาปรับลงมาอยู่ที่ 9,300 ถึง 9,400 บาทต่อตัน สุพรรณบุรี 9,500 ถึง 9,600 บาทต่อตัน อยุธยา 9,500 ถึง 9,600 บาทต่อตัน ข้าวเปลือกปทุมธานีนาปางปี 65 สุพรรณบุรี 11,300 ถึง 11,400 บาทต่อตัน ชัยนาท 11,000 บาทต่อตัน ลพบุรี 10,000 ถึง 10,200 บาทต่อตัน ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวปี 6465 ขอนแก่น 14,000 ถึง 11,000 บาทต่อตัน อุดรธานีราคาปรับขึ้นมาอยู่ที่ 10,000 ถึง 11,800 บาทต่อตัน สกลนครราคาปรับขึ้นมาอยู่ที่ 9,500 ถึง 1,800 บาทต่อตัน หมายเหตุราคาข้าวเปลือกณความชื้น 15%ค่ะ ขอบคุณข้อมูลจากกรมการค้าภายในอีกหนึ่งครั้ง ถ้าท่านไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการขาย โทรแจ้งสำนักงานพาณิชย์ในจังหวัดของท่าน หรือสามารถโทรแจ้งสายด่วน 1569 ได้เลย คลิปนี้ลาไปก่อนโชคดีร่ำรวยทุกท่านจ้าไปแล้วจ้าบ๊ายบาย